จิพาติ่งมาแล้วจ้า
วันนี้มีตัวอย่างซีรีส์วายมาให้ดูกันอีกหนึ่งเรื่องตัวอย่างนะ
ตัวอย่างตัวอย่างโอเค เดี๋ยวเราหลงว่าจะดูเรื่องจริงอีก
ชื่อเรื่องว่านับสิบจะจูบ Lovely Writer
อุ๊ยแค่ชื่อก็แบบว่า
นับสิบต้องนับสิบก่อนจะจูบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แค่ชื่อก็หวั่นไหวแล้วอะ
จะบอกว่ามันเป็นนิยายมาก่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่าฮะ
แต่ว่าหนูไม่เคยอ่าน
อ๋อ
คือเอาตรงไม่เคยรู้จักเรื่องนี้เลย อันนี้พูดตรง
พี่ไม่คุ้นหูเลยเหมือนกันเนี่ย
แต่น่าน่าจะสนุกนะ
พี่ก็ดูแบบน่าจะแก่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แบบแนวลุกๆอย่างงี้ปุ๊บ
เออ
ไม่รู้
เออว่ะเป็นไปได้
ให้ความรู้สึก
เนอะ
แบบฟังจากชื่อเรื่องอะให้ความรู้สึกแบบ
นับสิบ
ต้องมีฝ่ายหนึ่งอะถึงจะแบบลุกๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในตัวแบบซีรีส์ในตัวนิยายเลยเลย เราต้องไปดูกันก่อนว่าเป็นประมาณไหน
อืม
แต่คือรู้ว่าพระเอกอ่ะน่าจะชื่อก้าวนพเก้าที่มาจากเรื่องด้ายแดงอ่ะนักแสดงจากเรื่องด้ายแดง แล้วก็อีกคนนึงน่าจะชื่อพี่อัดปะพี่อะไรไม่รู้อ่ะไม่มั่นใจขอไปดูก่อนนะเพราะว่ายังไม่เคยดูเลยไม่รู้อะไรเลย
จ้ะ โอเค
ไป
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศ ให้ได้ฟิน จิ้นไปกับคินและน้ำชา ในรักหมดใจในวิศวะ
หน้าโหดมาก
Engineer The Series เร็วๆนี้ทางช่องสิบ
ใน หน้าปกอะ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
แกแล้ว
เขาแค่ออกข่าวมา
แกดังอะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย
เป็นส่วนหนึ่งของนิยายใช่ไหม
มัน
เอ้ยเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ใช่ไหม
แล้ว
เนี่ย
นิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผมส่งให้บัวอ่าน
เมื่อ กี้เขาแค่
เป็นไงบ้างครับ
ข่าวข่าว
พี่ตัดสินใจแล้ว
เป็นส่วนหนึ่ง
เราจะให้จีนเขียนนิยายไว้พี่อีกหนึ่งเล่ม
ไม่ใช่ เป็นนิยายของคนนี้
จีน
ที่ออกข่าว
ใช่
ใช่ไหม
มันเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์
จีนอะกำลัง
ชื่อจีนในเรื่อง
แล้วก็กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
อืมถึงช่วยกันแล้วกันนะ นี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เธอโฟน
เทลโฟน
อ่าใช่ไฟ
เรื่องเป็นตัวโจ๊ก
สามเฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บนึงเอ้ยจีน พี่ขอฉาก เอ็น ซี อ่ะแซ่บๆเลยนะไปไปได้แล้วไป
หวังว่าคงไม่ได้ไปเล่นนิยายตัวเองนะ อันนี้คือไม่รู้นะ แต่เดาเพราะมันเปิดมาว่าให้ เอ็น ซี หนักๆเข้าใจผิด
อ่ะคนต่อไป
วิศวะหัวโหด
เข้ามาเลยจ้า
แสดงว่าพระเอกต้องโหดแน่เลยอย่างที่การบอกอะ
มันแหละหน้าโอน
คือ คือหน้าในหน้าปกนิยายมันมีหนวดด้วยอะหนูเลยคิดว่า character น่าจะประมาณนั้น
หล่ออยู่นะเธอ
เอ้ยแต่ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้อารมณ์แบบแมนอะ
ใช่
แมนแมน
เชี่ยหล่อสัตว์อะพี่ ดูดิ ผมนับสิบอายุ ยี่สิบ เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปีสอง
นับสิบจะจูบนี่นึกว่าหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
เข้างานแป๊บนึง
โอ้ชื่อนับสิบเลย ก็เท่ดีนะ
มึงจะไปไหน
ฮะ
เขาจะเดินไปเข้าห้องน้ำเปล่า ชอบ
รอยที่กูทำไว้กับมึง
แคท
แคทแคทแคท
เป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะเป็นของกู
อันนี้แสดงแต่นั้นฟินจริง
ไอ้นั่นงงพี่ว่าอะไรอ๋ออ๋อฟินใช่ไหมเออว่ะจริงเขิน
ไม่รู้
เขิน
ผมว่า
ฟินมากแม่ปัง
ปุยเย่เย่เย่
ขอบคุณครับ
ดู
เราไม่อยากดู
ซีรีส์วันนั้นได้ปะวะ
เออทำไมวะ
สวัสดีครับคุณจีน
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ
คอนโดมึงอะมีสามห้องนอนใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยเรามาอยู่ห้องเดียวกันเหรอ
กูก็ได้ยินหมดแล้ว
แค่เดือนเดียวนะมึงอะ
โอ้โหทำไมห้องรกจังวะ
ห้องอยู่นี่อยู่ได้ก็อยู่ไป
รับขนมปังตอนเช้าไหมครับ
แยงบนภูเลยนะเอาเท่าภูเขาเลย
แบบเงียบๆเนาะ
ใช่ป่ะคิดเหมือนพี่เลยพระเอก
ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทสถามกูอะ
ผมจะขอให้คุณจีนอะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมครับ
คู่ซ้อมเนี่ยนะ
แต่รู้กันใช่
ที่มึงจะทำอะไร
ก็ซ้อมบทไงครับ
แต่นี่มันบทจูบนะ
ไม่ได้หรอครับ งั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
เออ จะจูบก็รีบๆจูบจูบเลย
มันลายลึกเชื่อหนู
ในบทคุณจีนต้องตกใจนะครับ
พระเอกอะ
แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
พระเอกมันต้องลุกลายลึกแบบดูเจ้าเล่ห์อะ
ไอ้ย่า
ทำอะไรหวังผลนี้ปะ
ไม่หรอก
ไอ้นี่ใครวะ
โอ้ยจูบสักทีสิโว้ยนี่ถ่ายซีรีส์วายนะมันต้องจูบมันต้องดูดเดิม
ทำไมอ่ะ นับสิบเขินเราเหรอ
อ๋อไม่มันอยากจูบไอ้นี้นี่มันอยากจูบไอ้นี่
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอทั้งทที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาครับเมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องแอบมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะแบบจริงจังอะพี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ผมขอ
มีด้วยเหรอนี่แบบว่า
ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้
มากกว่า
แล้ว
เขาอยากจิ้นกับนายเอก
สรุปพี่กับไอ้นับสิบคนจริงปะเนี่ย
เมื่อรักนอกจอเป็นไปไม่ได้
มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู
คุณจีน
สรุปมึงจะไปไหม
ไม่ไป
ได้
กูไปเอง
ถ้ามึงไม่ไป
ชัวร์
กูไปเอง
เรานี่เก่งนะพูดบ่อยเลยสิท่า
ใช่
จากพ่วงกับอ๋อทานไทยซีรีส์ซีรีส์สงสาร
พี่อยากดูเรื่องนี้นะว่ะ
หนูก็อยากดู
พี่ไม่อยากดูคนละ ไอ้นั่นหน่วง
ไอ้นี่ก็หน่วงนะ
แต่อันนั้นมันหน่วงแบบบรรยากาศแบบหนัก
มันบรรยากาศไม่รู้แต่นี่มันบรรยากาศแบบดราม่า
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ
ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้
นี่มึงสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
อะไรวะ เอาวันไหนเนี่ย
ปีหน้าจ้ะแต่ไม่รู้วันอะ
เนาะ ปีหน้าเนี่ย
แต่นี่เดือนสิบแล้วนะ
อ๋อ ไม่กี่เดือนไม่รู้จะหา เฮ้ย เขามาเล่นด้วยกันเหรอ
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ
ใช่เหรอที่กำกับมัน
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปะ
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง
อย่ากวนตีน
น่ารักอ่ะ
สรุปสรุปกับความสัมพันธ์
สรุปแล้ว
แต่มาทำไมอีก
ผมชอบคุณจีน
มันมันต้องแบบนั้นเลย
อุ้ย
อย่าบอกนะจะจูบกันตั้งแต่ตัวอย่างเลยอะ
พี่ว่ามันไม่มีหรอกเชื่อพี่เหอะพวกตัวอย่าง
กูจะบอกอะไรมึงให้นะเมื่อกี้
นัดไม่น่าขำพี่กับ
กูไปลูบหัวหมามา
จริงๆเชื่อหนูพวกตัวอย่างอะ
การกำลังฟินอะ
มึงจูบกับหมาแล้ว
เรื่องนี้ นับสิบจูบ
ถ้างั้น
มีแต่จูบแบบเรื่องนี้
เออต้องจูบบ่อยแน่
จูบกับหมาด้วย
ใช่
เลยไม่รู้
กันนะครับ
เอ้ยผู้ชายอะไอ้ไอ้พระเอกอะต้องจ้องจะจูบนางเอกแน่เลยอะ
จูบกับหมาด้วยกันนะครับ
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่
จ้องแบบ
ค่อยบอกชอบผมก็ได้
เฮ้ยจูบว่ะจูบว่ะ
ไม่
มันตัดเห็นไหมมันชอบเห็นปะ
มันเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์มันเป็นแสงแบบศีลธรรม
นับสิบจะจูบคุณนึกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืม
สองพันยี่สิบเอ็ดไม่คือพูดตรงๆนะนี่คือทุกเรื่องตัวอย่างทุกเรื่องคือมึงต้องปิดด้วยการที่จะจูบแล้วก็ไม่จูบแล้วมึงก็ตัดมาอย่างเงี้ยหนูดูจนหนูรู้แล้วเชื่อหนูเหอะ
อืม เออ
มันไม่มีหรอกไอ้ที่ว่าเปิดมาจูบเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
โอ๊ยแต่นับสิบ โอ้โหพี่อยากดูแล้วอ่ะพี่ว่าเรื่องนี้มันทำให้พี่แบบคึกคืนหัวใจอ่ะ
อันนี้หนูพูดตรงนะตอนแรกหนูไม่คาดหวังเลยเพราะหนูอะไม่ได้รู้จักเออนักแสดงนำอะทั้งคู่แบบแบบ
อะไรอ่ะ
คือไม่ได้รู้ไม่ได้ตามอะไรอะไม่รู้ใช่แต่ก็พอรู้ว่าเออคนนี้ชื่อก้าวสี่คนหนึ่งอะเคยเห็นในแบบว่าวงการแบบคือเคยเห็นเขาเล่นละครอะไรมาบ้างแบบบ่อยๆแต่ก็ไม่รู้จักไม่ได้สนิท
ไม่ได้ตามเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มีคนไอมีคนจามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าเข้ามั้งไม่รู้
เออ
ไม่เข้า
โอเคนั่นแหละ แต่ว่าพอมาดูเนี่ยน่าดูเนาะ
น่าดูมาก
แต่
ตอนแรกอะนึกว่าจะไม่เข้ากันด้วยนะตอนแรกอะดูแบบ
เออแต่คา
มันน่ารักอะพี่ว่ามันน่า
ว่าอะไรเงี้ยเออ แต่ว่ามันเข้า
เวลาแสดงแล้วเคมีมันดูเข้ากัน character มันดูแบบเข้าเข้ากับบทด้วยแล้วเคมีเข้ากันด้วยอะไร
รักอะ เคมีมันเข้ากัน มัน
เออน่า
อย่างงี้
พี่ว่าเกิดเรื่องนี้เกิด
รัก ใช่หนูว่าเรื่องนี้เกิน
เอ้ยแต่ว่าแค่แค่ชื่อก็แบบว่าเอ้ยน่าสนใจมันแปลกอ่ะ
เกิด นับสิบจะจูบเออ
มันแปลกอ่ะ
คือตอนเนี้ยรู้แค่ว่าเออคุณจีนเป็นนักเขียน
อ่า
เลยคือนักเขียนเองก็ดังมากจะถูกเอาไปทำเป็นซีรีส์
แย่
อืม
นับสิบเนี่ยนางก็เข้ามา cast
อ่
อืม
ซึ่งก็
า
cast ได้เป็นพระเอกของเรื่องนี้แล้วอยู่ๆก็ไปอยู่บ้านคุณจีน
อืม ใช่ อ่ะฮะ
เออมีเรื่อง
ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้
เรื่องบางอย่างให้ต้อง
อืม
เออด้วยเรื่องบางอย่าง
ไปย้ายไปอยู่
เอ้
ใช่
ยคึกคืนยังเลยอ่ะกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ใช่แต่หนูเดาว่าไอ้นับสิบอะมันต้องร้าย คือมันไม่มีพระเอกนิยายดีๆหรอกในความรู้สึกหนูว่ามันต้องมีความแบบว่าเจ้าเล่ห์นิดๆในการหนู
แล้วเจ้าเล่ห์อยู่
เออ
ว่ามันต้อง
แล้ว
หนูว่าที่เข้าไปอยู่บ้านคุณจีนต้องเป็นแผนด้วย
จริงเหรอ
ไม่รู้หนูเดา
ตั้งแต่ cast เลยหรือเปล่า
เออเพราะถึงมันมีเรื่องอะไรสักอย่างปิดบังอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เออ
เออก็เป็นไปได้
เหรอ
ก็แบบยิ่งยิ่งตอนแบบว่าตอน cast อะเหมือนพูดกับพระเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็น่าจะแบบ
หรือว่ามันตามคุณจีนมาตั้งนานแล้ววะ
เป็นไปได้
เออแบบตามมาตั้งแต่ผล
ใช่ไหม
เออ
งานการเขียนอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่ามันตามตามเพราะนิยายวะ
เออ หรือว่า มันไปเห็นตอนมัธยมไงพอไปเห็นตามมัธยมมันก็ไปตามงานหนังสือ
เออ
แล้วพอไปตามงานหนังสือมันก็ไปเจอ
ประมาณนั้น
แล้วมันก็อยากให้นิยายเป็นจริงบ้างอะไรบ้าง
ไม่หรอกที่จริงอ่ะในหัวนึกถึงขั้นกูพยายามเอาขั้นกู
เออพี่ก็กำลังจะคิดอยู่เหมือนกัน
พยายามเอาขั้นกูมาใส่จากตามงานดนตรีเป็นงานหนังสือ
ไม่แต่พี่ว่า เออพี่ว่าจริงนะ
เออ
บางทีอ่ะมันก็คืออยากแบบตามมาตลอดตามมาตลอดแล้วก็มาเนี่ยอ้า
อืม ไม่รู้นะแต่หนูเดาว่าแบบมันต้องเป็นแผนที่มันอยากเข้าไปอยู่บ้านคุณจีน
ย แล้วมันก็อยากสนิทกับคุณจีน
ใช่คือมันอยากเข้าไปอยู่ใกล้เขาไม่งั้นแบบคนบ้าที่ไหนอยู่ๆจะให้นักเขียนมาจูบเป็นไปไม่ได้
จะสนิท เอ อ มันแอบชอบมันเจ้าเล่ห์จริงๆพี่ว่ามันแอบชอบนะ
อืม ใช่ไหม
แอบแอบชอบ
หนูหนูก็ว่ามันน่าจะชอบน่าจะชอบ
แล้วก็ทำแสดงละครว่าเอ้ย
แต่ว่ามันไปชอบจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่อง
เออ
มันน่าจะมีอีกปม
หนึ่ง
มีมี
เอออะไร
หนึ่งมีให้
มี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 แบบ
อย่างเงี้ย
ติดตาม
เบื้องหลังที่แบบมาแล้วก็ตามมาแคสอะคิดดูดิ
อืม ใช่เป็นไปได้
อืม
เรานี่วิเคราะห์กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แกะ
ถ้าเกิดไม่ใช่ก็น่าแตก
แกะเชื่อมโยงนี่มาโหทะลุเลย
เออ
เออ
เกี่ยวเชื่อมโยงนี่คือเป็นที่หนึ่งแหละแต่ละคนน่ะตัว top top เลยแหละ
มา
โอเคจ้า
โอเคชอบมากเลยอ่ะ
พอแล้ว ชอบมากชอบมากอยากดูจริง
น่าติดตามเป็นเรื่องที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่ง
อืม พูดตรงว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดหวังแต่กลายเป็นชอบแล้วก็อยากดูมากจริง
ใช่หรือว่าเราจะชอบสไตล์เหมือนกันวะอะไรที่มันแบบดูแบบ ทะเลนทะเลนแบบน่าสนใจ
แต่ว่า ยังไงเดียด้วย character ที่มันต่างออกไปจากแบบว่าเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยของ
อ่าฮะ
อืม
ของพระเอกด้วยนายเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออคือเอาพูด
อืม
พล็อตมันไม่เหมือนมันมันไม่จำเจอ่ะ
ตรงนะ เออเปิด
เออมันไม่จำเจ
เออ
เปิดมาคือเปิดแบบเปิดตัวอย่างมาก็คือเข้าใจผิดนึกว่าจะแนะนำนิยายเรื่องที่เอามาเขียนแล้วอะใช่ไหม
อือฮึ เออใช่
เออเออ
เออแต่ว่าตอนปิดอะรู้นะว่าไม่ได้จูบจริงอะรู้
เปิด เออเออ
<laughs> ทำไมไม่ให้เห็นตอนจูบล่ะ
พี่ว่าเรื่องนี้พี่ต้องลุ้นเรื่องจูบกันบานแน่
เออเออใช่ใช่
เออนั่นแบบว่า
ชื่อก็นับสิบจูบละ
ใช่
อารมณ์แบบนับสิบอะ
อืม
อยากจะจูบไอคนนี้มาหาโอกาสแบบหาฉวยโอกาสตลอด
อ๋อ
เออ
แบบ
รู้แล้วนับสินับนับสิบจะจูบ
นับสิบ
Lovely Writer ก็คือเราเออ
นักเขียนไง
น่ารักอ่ะ
จริงอ่ะ
เออ
เห็นไหมมันต้องโอ๊ยพี่ขนลุกเลยอ่ะ
พี่แก้มรู้ยังทำไมพวกหนูถึงชอบอ่านนิยายเพราะนิยายมันจะมีกิมมิกอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะน่ารักคือนักแต่งเขาจะคิดอะไรมาแบบดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออนะ
ปิดไหมก่อนที่เราจะเยอะแหละ
ใช่ใช่
เออยังไงก็ react แน่นอนจ้ะเรื่องนี้
แน่นอนจ้า
ขอให้มาเร็วๆต้นเดือนเลยต้นต้น
ต้น
ต้น
ปี
ปีมก
ปี
ต้นปี
ราหนึ่งมกรามาเลย
มกราหนึ่งมกรายิ่งดี
<laughs> ไม่ไปเที่ยวกันเหรอหนึ่งมกรา
ไม่แล้วไม่แล้วพี่จะดูซีรีส์
เวลาเที่ยงคืนศูนย์ศูนย์หนึ่งนาที
ใช่
โอเค
โอเคจ้า
เฮียจะไปแล้วนะปิดคลิปนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด sub นะจ๊ะแล้วคือกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะจ๊ะทุกคนมีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะเรื่องนี้อ่าให้ spoil ได้เลยกัน spoil นิดนึงแต่แบบไม่ต้องเล่าทุกอย่างหมดอืมโอเคนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบา
จ้ะ บ๊ายบา
ย
ย
เฮ้ยเรื่องนี้ดีนะ
เฮ้ยดีอ่ะพี่ชอบอ่ะ